สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะแจกสูตรแกงเปอะใส่หมูสามชั้น สำหรับแกงเปอะใส่หมูสามชั้นของเรา เมื่อเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นเยี่ยงนี้ ถ้าพร้อมกันแล้วเตรียมกระดาษกับปากกามาจดสูตรกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องต้มหน่อไม้ก่อนนะคะ ต้มหน่อไม้ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ ต่อไปเป็นการตำข้าวเบือค่ะ ใช้ข้าวเหนียวแช่น้ำประมาณ 30 นาทีนะคะ หลังจากนั้นเราเทน้ำออก แล้วเอามาตำค่ะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ ตำให้ละเอียดแล้วพักไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือการตำพริกแกงค่ะ ใส่ตะไคร้ ใส่พริกแห้ง แล้วตำค่ะ ตำพอแหลกนะคะ จากนั้นใส่หอมแดงค่ะ แล้วตำหอมแดงพอบุบค่ะ ค่ะ เราได้เครื่องแกงแล้วนะคะ แล้วนำไปพักไว้ค่ะ ต่อไปเราจะเริ่มแกงนะคะ ตั้งกระทะ ใส่น้ำเปล่าลงไป ใส่หมูสามชั้นลงไปเจียวกับน้ำเปล่านะคะ หากเพื่อนๆไม่ต้องการใส่หมู ก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยค่ะ ดิฉันจะผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดจนกว่าจะได้น้ำมันของหมู จนกว่าหมูสามชั้นจะเป็นสีเหลืองทองเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนนี้จะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ แต่รับรองว่าอร่อยมากค่ะ เราได้หมูสามชั้นที่เราเจียวน้ำมันออกแล้ว แล้วเราก็เทน้ำย่านางลงไปเลยค่ะ รอให้น้ำเดือดนะคะ พอน้ำเดือดเสร็จใส่ข้าวเบือลงไปค่ะ จากนั้นเราใส่พริกแกงลงไปค่ะ หลังจากนั้นใส่หน่อไม้ต้มลงไปค่ะ แล้วใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ผักลงไปค่ะ เริ่มต้นด้วยบวบเหลี่ยมค่ะ ต่อด้วยข้าวโพดอ่อนค่ะ ต่อด้วยเห็ดค่ะ ใส่ใบชะอมค่ะ ตามด้วยใบแมงลักค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะกดให้ใบแมงลักและชะอมของเราสลดความร้อนนะคะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับแกงเปอะของเรา เตรียมถ้วยเตรียมชามไว้ตักลงเสิร์ฟเลยค่ะ แกงเปอะของเราพร้อมตั้งโต๊ะแล้วค่ะ ชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ